อ่ามีที่เรียกว่า
เดี๋ยวเอา น้ำเกลือผง เดี๋ยวเอาจากนี้มาให้ ใส่
ย่างแมวได้หรือเฮียได้หรือเขาเฮีย
มีเลือแมวแมว เดี๋ยวใส่น้ำเย็นน้ำเกลือ อันนี้ก็โอ้ยบาว เดี๋ยวไปดูชมกันพอดี ไอเนี่ยก็ อยู่กันแค่นี้แหละ <laughs> ไอ้เปาแมว โดนหมาบ้านอื่นกัดเอา นี่แหละไอ้ลูกชายผมก็มีเปากับแมวไอ้กับแมวไอ้ เบาเปาเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟก่อน ครับผมก็ขอกราบนมัสการนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมก็ไม่ยอมโฟกัสให้ ก็มี ขอเรียกขออนุญาตเรียกคุณป้านะครับผมก็ทักเข้ามาอยู่วันนี้ก็ อยากจะช่วยซื้อโยชมไปเลี้ยงอยากจะช่วยพอได้เงินซื้อยาให้แม่ แต่ว่าโยชมขายไม่ได้จริงๆอยากขายนะครับผมผมไม่มีตังค์เลยแต่ว่า ต้นชมเหล่านี้ผมขายไปตอนนั้นมันหมดแล้วผมผมทำไม่เยอะแล้วผมต้องเก็บเอาไว้ทำสายพันธุ์ไว้เสียบต้นใหม่เพราะว่าในปีหน้าปีต่อไปจะได้ขายเพื่อจะมีรายได้บ้าง ก็ต้องเก็บไว้บ้างเพราะว่าเวลาทำสายพันธุ์ตัวใหม่มาจะทำได้ยากกว่าจะทำได้ก็นานเป็นสองปีเลยร่วมสองสามปี ผมจึงต้องเก็บเอาไว้ นะเพราะเหลือแค่นี้เอง นอกนั้นก็มีแต่ไม้ที่ยังไม่เสียบต้นที่มีสมบูรณ์เท่านั้นนะอันนี้มาถ่ายให้ดูครับผม มาถ่ายให้คุณป้าดูเผื่อคุณป้าเข้ามารับชมก็ขอโทษด้วย อยากขายมากๆนะครับผมผมต้องไปซื้อยาให้แม่ไม่มีตังค์เลยแต่ว่าขายไม่ได้ครับผมขายไม่ได้ บ้านผมก็ พอดีไลน์น้องมาพอดีเพราะว่าทักไปหาน้องน้องสาวผมผมเป็นน้องสาวอยู่อีกหมู่บ้านนึงไปอยู่บ้านแฟน ว่า ให้สั่งยามาให้แม่เดี๋ยวจะหาเงินให้พอดีน้องสาวทักไลน์มาเมื่อกี้ ดูแล้วว่าเคครับว่าเคคงจะคงจะได้เดี๋ยวค่อยหาเงินไปให้น้องเอา น้องเขาก็ช่วยค่ายานะไม่ใช่ไม่ช่วยนะช่วยแต่เขาก็น้องก็ลำบากช่วงช่วงนี้เหมือนกันลำบากเหมือนกัน อยู่นี่แหละมีลูกชาย โดนเป็นเพื่อนไล่เป่าโดนโดนหมาเขาขยับมานอนในห้องอยู่ในบ้าน ก็มีพ่อนะผมพ่อผมไม่ได้อยู่นะพ่อไปทำงาน พ่อผมอายุ อายุพ่อเจ็ดสิบเจ็ดปีนะเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดได้แหละพ่อเป็นยามนะแก่แก่มากแล้วนะ แก่มากแล้ว แต่ว่านายจ้างก็ยังสงสารให้ทำอยู่เพราะว่า พอได้มาจุนเจือครอบครัวเพราะว่าทางบ้านก็มีหนี้สินเยอะหนี้สินในสมัยก่อนที่ที่มีไว้ ก็ไม่ได้ขายนะครับผมอันนี้ก็ดิ้นยังขอโทษคุณป้าด้วยขอโทษมากๆครับผม พอดีผมต้องดูแม่ต่อก่อนนะครับผมแม่ไม่สบายช่วงนี้ อืม ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ